การเรียงลำดับในภาษาเยอรมัน EP 1ลำดับที่1-19เติมเทเด e แอส e ์เดอ e ว t ยต์เดอดริตเดอฟิเอตเดอฟูนฟ์เดอเซ e กส์เดอซิปเตเดออาร์ชเตเดอนอเเ d e e l f t e d e s w e l l s t e d e t r i c e n t e r d e f e a r c e n t e r d e f u n f c e n t e r d e s e x c e n t e r d e s i p c e n t e r d e a r t c e n t e r d e n e u s c e n t e r การเรียงลำดับในภาษาเยอรมัน EP 2ลำดับที่20ขึ้นไป

การเรียนลำดับในภาษาเยอรมัน EP 1ลำดับที่1-19ถึง19เติมเทเดอแอสต์ e ดอ e ว t h ต์เดอดริตเดอฟ e เอตเดอฟูนฟ์เดอเซกส์เดอซิปเดออ t ร์เดอโนอ e s เดอเซนเดอเ t h e s w e t h t h e t r c e n t e r the f e r center the f t h center the s i x t h center the s i t h center the a t h center the n o i e center, th center, th center, center. การเรียงลำดับในภาษาเยอรม,มัน EP 2ลำดับที่20ขึ้นไปเติม S T A